รู้ไหมว่าคนไทยเรากินผักผลไม้น้อยแค่ไหน คนไทย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินผักผลไม้ไม่ถึง สี่ร้อย กรัมต่อวัน องค์การอนามัยโลกบอกว่าต้องกิน สี่ร้อย กรัม เพื่อลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง แต่เราส่วนใหญ่กินไม่พอเลยครับ คนทำงานออฟฟิศมีปัญหาใหญ่เรื่องนี้นะครับ รู้ไหมครับ คนทำงานบริษัทกินผักผลไม้ไม่พอเพิ่มขึ้น สองจุดห้าสอง เท่า เพราะอะไร ไม่มีเวลาเตรียม สั่งอาหารนอก ข้ามมื้อบ่อย แบบนี้เสี่ยงโรคหัวใจ โรคเบาหวานแน่นอนครับ แต่มีทางแก้นะครับ รู้ไหมครับ ทำไมผักแต่ละสีถึงมีสีต่างกัน จริงๆแล้วแต่ละสีมีสารอาหารพิเศษ สีแดง ไลโคปีน ต้านมะเร็ง สีส้ม เบต้าแคโรทีน บำรุงสายตา สีเขียว คลอโรฟิลล์ ผิวสดใส นี่แค่สามสีนะครับ อีกสองสีมีอะไรบ้าง อีกสองสีนี่เด็ดมากครับ สีม่วง แอนโทไซยานิน ป้องกันหัวใจ ลดเส้นเลือดอุดตัน สีขาว แซนโทน ลดอักเสบ ลดน้ำตาลในเลือด เลยต้องกินให้ครบ ห้า สี เพื่อได้สารอาหารครบถ้วน แต่ปัญหาคือใครจะมีเวลาเตรียมครับ ไม่มีเวลาเตรียมผัก มีทางแก้แล้วครับ ผักผลไม้ ห้า สีทอดอบกรอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมชาติไม่เติมน้ำตาล พกพาง่าย ทานได้ทุกที่ ครบ ห้า สีในถุงเดียว เด็กไม่ชอบกินผักใช่ไหมครับ ลองนี่สิครับ อร่อยกรอบ แต่ต้องกินยังไงให้ได้ สี่ร้อย กรัมครับ ครบในหนึ่งวัน สี่ร้อย กรัมต่อวันฟังดูเยอะ จริงๆง่ายมากครับ แบ่งเป็น สาม มื้อ มื้อเช้า ผักผลไม้ทอดอบ หนึ่งร้อย กรัม กลางวัน เพิ่มผักในอาหาร บวกผลไม้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เย็นครับ สลัดผัก บวกผักผลไม้ทอดอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม รวมทั้งหมด สี่ร้อย กรัม ง่ายไหมครับ ลองทำดูนะครับ ผิวจะสดใสขึ้นแน่นอน กินผักผลไม้ครบ สี่ร้อย กรัม แล้วจะได้อะไร ได้เยอะมากครับ ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ผิวพรรณสดใส ระบบขับถ่ายดี ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง WHO ยืนยัน กินผักผลไม้ สี่ร้อย กรัมต่อวัน ลดความเสี่ยง เอ็น ซี ดี เอส ได้จริง สุขภาพครอบครัวเริ่มต้นที่จานอาหารนะครับ อย่าปล่อยให้สุขภาพของคุณเสี่ยงต่อโรคเรื้อรัง เพียงเริ่มต้นกินผักผลไม้ให้ได้วันละ สี่ร้อย กรัม แชร์โพสต์นี้ให้คนที่คุณรัก เพื่อให้ครอบครัวมีสุขภาพดีไปด้วยกันนะครับ